โอ้ยพี ¿no? mm ่น hmm. mm ้องกลับสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะกลับสบายดีพี่น้องเพระสู่สักคนพี่น้องเลยกามันนี่เนาะอ่าบาจิตกมาให้มานาพี่น้องกับพอดีว่าอ่าทั้งพ่อเพื่อนเนาะพ่อพี่น้องเลยเป็นโทรมาบอกว่าอ่ามีอ่างัวเนาะงัวของบาจิตนี่แหละพี่น้องเลยว่าอะไรกอ่าบ๊ะู่ว่ามันเป็นอีหยังพี่น้องเลยบ๊ะู่ว่าเกิดอีหยังขึ้นเนาะกับงัวของบาจิตพี่น้องเลยก้า พ mm ี hmm. ่น mm ้องอ่ามันมันอ่าว่าขออนุญยงานนั้นนะเพราะพี่น้องมันตายเนาะกะเมื่อวานนี่นี่ยยังดีอยู่พี่น้องเมื่อวานนี่เนาะอ่าบ่าได้กับเป็นตาอ่าสีรายงัวงนะพราพี่น้องนี่เสิเพราะว่าอ่าเมื่อวานนี่พี่น้องเมื่อวานนี่กะอ่ายังหันอยู่พี่น้องเลยพอตื่นเมื่อเช้ามากะอ่าแบบท้องกับเบ่งขึ้นเนาะก็เบ่งขึ้นแล้วกะอ่าสักแล้วก็ตายเลยนะพราพี่น้อง อ่าทางเอ่อทางพ่อเพิ่นเนาะเพิ่นก็โทรหาบ่จิตตั้งแต่เช้าพุ่นแหละเนาะพ่อพี่น้องว่าอ่าให้ซื้อให้ซื้อยาเนาะอ่ามาซักแน่แต่กะบ่ทวงบ่ทันพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าเกิดอีหยังขึ้นพี่น้องจักเอ่อกคือวาเนาะพี่น้องงัวนี่กยังประมาณแม่ได้เท่าไหร่แม่งัวายนี่บ่งัวีายนี่พี่น้องเอ้ย ว่าอลไรกันเป็นแต่สียดายนาะพ่อพี่น้องมาจากคุณพ่อโ่มาเจอไงเสิใจอยู่พี่น้องเลยสิยดายสิสิใจแล้วก็สิยดาอีกเนาะเป็นจังไรเมื่อวานเหรออ่ะสบายดีเด้อสบายดีพี่น้องเนาะเป็นจังไรเมื่อวานวันยังดีอยู่พี่น้องเลยวันตอนยังกินยาอยู่ถ้าพอแล้วดังไฟหายยังพากันถิ่นไฟอยู่พี่น้องเออตกง่วงขึ้นนี่แล้วแบบนอนโกนพี่น้องเออแล้วว่างัวนอนโกดเหมือนบ่แอันนี้มันก็หากะ ใจคาดมาเซาอีนะพี่บึนแล้วเนานอตปุอือโด่ๆๆพี่นอนยังดีอยู่วนพี่น้องเยบ่ฮู้ว่าเกิดอีหยังเนาะพี่น้องคําว่าว่าท้องมันนี่น่ะ่ิ้มันเบ่งเนาะพี่น้องเนาะเบ่งเบ่งสิมีลมมีแนวคาคอนบ่เนาะจังได๋เนาะว่าบ่ฮู้กหางกาก็บ่ได้ให้กินบ่แม่หางกาก็บ่ได้ให้นะหางกาก็บ่ให้กินเนาะให้ให้งบงเป็นแท้เนาะพี่น้อง ท่นบางบานพี่น้องเลยไม่นะของหลวงป่งพี่น้องเลยโป่งพี่น้องขั้นว่าแบบเฮาหูทวงท่านยังทิ่ว่าซื้อแนวแมนแมนแมนอันนี้แบบอ่าเมื่อวานนี้ยังหันอยู่พี่น้องเลยเมื่อวานนี้ยังหันแมนแมนเพอตื่นเช้ามากแบบเบ่งออกเบ่งออกก็เลยแบบขาดเลยพี่น้องเลยขาดเบ่งออกยังเก็ดจะเข็ดจังได้พี่น้องบันนี้ก็ได้อ่ามีแต่ไปเผาเท่านั้นแหละเนาพอพี่น้องอืม พอเป็นจะไดรงวงน่ะเป็นจะไดรคือเป็นในนี้เป็นจะไดรมันตายแล้วนี่ยมันตายว่ะโมโหเมื่อนาะโมโหเมื่อบ่เป็นจะไรเมื่อวานนี่เป็นจะไรเมื่อวานเ่วานนี่จะเป็นยังกินหี่ยวมันเมือวานนี่ไงโอ้จะเป็นยังษ์งวงนี่กะหะมันก็หันอยู่เนาะโอ้ยมันเป็นเหี่ยวบอกใบก็ไม่ได้เป็นจริงไรสิไรบ่ สียรายเยอะบ่โอ้บ่สียรายไหนบ่โอ้ไปแล้วพี่น้องเลยสียรายเฮงย่างไปเลยเนาะเข้าใจความรู้สึกของเราพี่น้องเลยเที่ยวติ๊กต้งต้อนมาปลูกออกกินหญ้าอยู่เนาะพอพี่น้องเลยตอนเช้ามาปลูกตอนเช้าตอนเช้ามาออกกินหญ้าเนาะตอนแดงมามัดใส่ข้อพี่น้องเราก็ได้พอมาเป็นวันนี้ก็คือเอาเดี๋ยนาะงงัวเราพี่น้องเลย งัวหากระปีใจนี่พี่น้องไอ้ตัวแม่เนาะอ่าบัจิกะดีใจพี่น้องไอ้คิดว่าสิได้งัวเพรแล้วบัวจิ๊ว่าหลายแล้วเนาะงพอพี่น้องอ่ามีงัวหาหกเจ็ดตัวแล้วนาะงพอพี่น้องแต่กลไปอีกแล้วตัวหนึ่งกะยังหาหกตัวนี่แหละพี่น้องไอ้บันี้กตะกี้กะบัได้เคยเลยพี่น้องเอ้ยอ่าบัได้เคยแบบอ่ามีงัวมีงัวตายอยู่ในอ่า ในเฮือนของโมจินเนาะงัวของโมจินบบเคยตายชักเถื่อมีตัวนี่ตัวเล็กพี่น้องเลยที่ว่าเป็นแบบนี้เนะะะาะในการหวังว่าสีโบแหย่มันมีอีกน้องพอพี่น้องเลยแต่กะมันเป็นโรคอีกอย่างน้องพอพี่น้องแบบโบโบตั้งโบตั้งตัวเลยน้องพอพี่น้องเนาะโลกแบบกระทันหันพี่น้องเมื่อวานยังดีอยู่เนาะเมื่อวานนี้ยังดีเนาะเออกินอย่างงาน งัวก็ยังมาทำเมย์เป็นไดนนะพี่น้องก็ยังเดือดประมาณปีหนึ่งน้อยไหเนาะโอ้โดนโดนโดนฮ่าอยจังใดนี้เสนอเพราะพี่น้องกะทัาพ่อพันกะไปอ่าผูกอ่างัวแ้กกะงัวตัวนี้กะเป็นงัวตัวแรกน้องพ่อพี่น้องเนาะที่ว่าอ่าอยู่น้ำท่าพ่อพันนะเป็นแม่ของมันเนาะเป็นแม่ของมันพี่น้องเอ้ย กะทางตะโแเราก็ไปเอ่อเมียนกินหญ้าเนาะเป็นงัวตัวเลขพี่น้องเยแต่ก็ได้ดูออกมาแล้วกะพอได้เลี้ยงเลี้ยงได้ปีนึงกะเสียซ้ำเนาะพอพี่น้องเห็ุจังไรพี่น้องบันนี้กะตะกี้ว่าสีเพสีิพื้นเนาะบันนี้กะไปเร้วพี่น้องเลยกะคือสีประมาณนี้เสียนาะพอพี่น้องเลยพุ่นงัวกับผูกยู่เลินพุ่นพี่น้องกะตอนนี้กะ À, ta phô phân à, cầm lăng nó cảm lăng hít nhìn nhàng dù phí đông đi là có bề vô à, à nè nó à, con à, tiếng cái nè đây mà bưng nè nó mà bưng xoay cắn phí phần bà nó ngoa cứ bố khơi đây biển chắc thừa phần bà thằng mù khu của bố chắc gần phí đông bà... cả bố khơi phí đồng. Phí đồng đây. Đây. Đồng, à, à? mẹ đấy mẹ sao đi สบายดีเป็นังใจเสียใจบ่หน่ิเหรอเสียใจนะพี่น้องเอ้มึงเนี่ยไหนเหรอมึะหุบนอกมึงเนี่ยโดยพี่น้องเอ้ยว่าจังไรจังไรก็ต้องกราบขอโทษขอให้น้ำได้หลายเนาะแต่หางว่าบ่าอย่างผิดพลาดประการใดพี่น้องเอ้ยแต่กะเมื่อนี้ก็คือบ่เลยเนาะอ่าอยู่ในเฮือนในซานนี่กอ่าบ่จิกกะคิดเสียายคือกันเนาะงพอพี่น้องเปิดชีได้งัวซำนี่เนาะ เสดงงัวสำนีได้พี่น้องเลยเด้งมากับบอลเมนง่ายได้พี่น้องเลยเบิดปีเปิดตลอดแรงพี่น้องเลยเรียกง้กระิได้เล่นเมนเมนนเอาไปแล้วพี่น้องเลยวันนี้กันเมจิตกับไปอันนั้นพี่น้องเลยเมื่อเช้านี้ทั้งที่พ่อพันโทบมหาบมจิตตั้งแต่เช้าผมเนาะโทบมหาบมจิตตั้งแต่เช้าแบบให้บมจิตไปซื้ออยามาซักน้ำพอพี่น้องแต่ก็พ่อไปอยู่ร้านเขาัไปลั่นหาน อ่าขยาซัดเขาก็เจ้ากับยังไม่ทันเปิดพี่น้องเลยแต่เ้าแห้งดีเนาะไปดังถ่ายอยู่้านขยาเขาก็ลุงเตอร์พี่น้องอ่าบันนี่กับพอเพิ่นโทรมาเนาะก็คืออ่าบาจิตโทรมาถามเอ้ยเพิ่นเนาะอ่าอ่าว่นนี้กับบันทันพี่น้องเลยกับงัวกับเสียไปแล้วเนาะกับไปจักคข้อมาพี่น้องเลยบันนี้ก็ได้กับชี้แถ่ายให้ถ้าพอเพิ่นอ่าอ่าบอกก่อนเนาะว่าชิดจังใดพี่น้องกับงัวตัวนี้เนาะ พังหมดเลยจังเลยนะพ่อเออจังไแม่พังใช่ป่าก็บอกโอ้ยนอทำแม่เอ้ยนอโดยอันีเนะพอพี่น้องอ่ะถ้าพ่อเพิ่นก็มาจุดอ่าอ่าพื้นเนาะจุดไผ่ชนี่เพี่น้องยุงหลายเน่กะงัวกะมาผิงไผ่พี่น้องแมนแมนมนมน เกิดจากเหตุการณ์ใดที่นพพี่น้องอะยแบบนี้ดอนเลยอ่ะพี่น้องเลยก็คือสี่ประมาณนี้นพพีน่น้อง,องเลยบ๊วยจิตกับมาตั้งแต่เศร้านพพี่น้องมานียกะกับ่มีอย่างไรพี่น้องเลยเห็นถ้าพอเพอิ่นเนาะโทรมาบอกอตั้งแต่เศร้าพาี่น้องเลยบ๊วยจิตกะตกใจพีน่น้องเลยทีว่านั่งัวของเจ้าของเป็ี่นเนื้อนี่นพพี่น้องบ๊วยคิดบ๊วยผเนาะว่าสี่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นพี่น้องเลยกั อ่าบว้จักคุ้มเพียบไปนียกะก็มีแต่ว่ายอมฮับพี่น้องเลยกะเสียใจยู่ตรงเนาะแต่พอเพิ่นกับหิ้งเสียใจพี่น้องเลยที่ว่าอ่างัวของเราเนาะอ่าเลี้ยงตลอดปีตลอดเร่งพี่น้องเลยแต่พอเพิ่นเน่ะไปรัดแน่เนาะอ่ามาอ่าไปชงอยู่นอกบ้านนะกะไปฮับมาผูกอยู่เฮือนแล้วก็ได้แต่กะทั้งงัวเป็นแน่นี่แล้วก็เสียใจในพี่น้องเลยเนาะก็คือสิประมาณนี้เนาะพอพี่น้องเก็ไม่ได้กะบบ่มีอย่างบาหลายพี่น้องเลย กชสิได้ขอตัวจบคลิปเจ้าพี่น้องเนาะจังไรจังไรเนาะก็ต้องอ่ากบขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามครับชมบัตจิตรพ่อพี่น้องเอ้ยท่านี่บัตจิตก็คืออ่าวาเนพ่อพี่น้องสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ